สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears of War 4 นะครับ Act 3 Chapter 6 ด่าน Origins นะครับ ที่สถานที่ฝังศพโลคัสนะ เวลา 01:19 น.นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปตามล่า Snatcher กันต่อนะ โอเค
Okay, this is where those Snatchers were going. Let's find out why.
ไปตามล่ามัน เข้า
So the cog mined osmium down here.
ข้างในนี้ก็จะเป็นเหมืองออสเมียมของพวกคอกขนาดใหญ่นะ
Seems like a big operation.
Yeah,
อาวุธที่ เป็นก็จะ
Lancer bayonets used to be coated with osmium.
พวกเลื่อยยนต์หรือดาบที่ติด
Well,
กับปืนนั่นเองก็จะเคลือบด้วยแร่ออสเมียมนะ
till they tapped out the mine.
ก็คือเอาไปทำอาวุธ ทำพวกอาวุธนะ โอเค เดี๋ยว โอ้ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง
Guys, let's head through here.
ข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ป่ะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้ลิฟต์ใช้ไม่ได้ พัง เดี๋ยวเรากดสับสวิตช์อันนี้
How is there still power down here?
These old mines run off geothermal,
ไอ้เคสสงสัยนะว่าทำไม เหมืองนี้มัน
so as long as there's a planet,
ยังมีพลังงานอยู่นะ
there's power.
เดี๋ยวเขาตอบไปว่าไอ้เหมืองเนี้ยมันใช้พลังงานจากใต้พิภพนะ เป็นแหล่งพลังงานนั่นเอง โอ้ย
Sweet!
เก็บระเบิด โอ้โห มีปืนแลนเซอร์ด้วย
Good. Ammo.
อ๋อ มีลูกซองด้วยนะ ปะปะปะ ทีบ โอ้โห
That's a lot of guns.
Huh.
อาวุธที่อยู่ในห้องเนี่ยมันเป็นของพวกโล
Yeah. They didn't just dump locust bodies.
คัสนะ ไอ้ปืน Hammer Burst
They dumped their weapons down here, too.
จะเป็นอาวุธประจำกายของพวกมัน
That's creepy.
Let's
นะ
keep moving.
เก็บมาปืนโบท็อก ปืนโบท็อก <laughs> มีระเบิดเพลิงด้วยนะ แต่ไม่ใช้หรอก <laughs> ปืนมันเนี่ยมันพกกระสุนได้น้อยไง Hammer Burst อะ มันเหลือ แค่ 200 กว่าเอง
Why would snatchers carry their prey all the way down here?
My guess, they're returning home to their hive.
คือถ้าเป็น ภาค แรกมันจะจุได้ประมาณ 800 นี่แหละ
Which means there's a whole lot of ugly down there waiting for us.
ก็คือเยอะมากเลยนะ แต่นี่มันลดเหลือแค่200เอง ไม่เอาก็เลยไม่ใช้ครับ
See that? Over there. Must be the hive.
There's more Snatchers, too.
ดูเหมือนว่าจะเจอรังมาแล้วนะ
Marcus is anywhere.
แล้วก็มี พวก Snatcher อยู่ด้วย
He's in there.
Yeah, agreed. Let's get across.
โอเคปะเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปสู่ใจกลางของรังมันนะ ก็คงจะพบมาคัสแหละ อันนี้อะไรอะ
Guys, look at this. A locust shell.
เป็นเปลือกของโลคัสนะเนี่ย
Still intact, too.
Which means we know one thing. Swarm aren't locust.
So I heard locust shells are indestructible.
Put it this way. You smash a diamond against those things, the diamond shatters.
I know, but remember the crystals I dug out of that monster's hand? They look the same. Something's going on down here.
คือมันน่าจะประมาณว่าไอ้แร่ออสเมียมไอ้คริสตัลออสเมียมมันทำลายไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะแกร่งเหมือนเพชรนะ เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้มีกระโอ้ลองช็อตนี่หว่า
Ready to roll! Yep, watch your step.
โอเค มาลงมาด้านล่างนี้นะ
Heads up, company! Locked and loaded!
No! Get back in your nest!
มาเข้ามาไอ้พวกโดรน
Think that's all of them.
โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้ว
More locust shells. Terrific.
Well, we're definitely in the right place.
ป่ะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันต่อดีกว่า ยังมีปืนอะไรอีกมั่งนะเนี่ย
Guys, there's some broken crystals over there. We should check it out. You know, make sure it's not, well, you know.
โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจไอ้เปลือกโลคัสนะ ปล่อย เดี๋ยวดูข้างในห้องนี้ก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า อ๋อมีเรโทรแลนเซอร์ด้วยไม่เอาครับ <laughs> เนิร์ฟครับ บรรจุได้แค่200 มีลูกซองอยู่ด้วยนะ เฮ้ย
Holy shit!
ถอยสิครับ ถอยถอย
Tell me that's not what I think it is.
ถอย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 ด่วนเลย นี่แน่เฮ้ย ตบเลยครับตบเกรียนตบเกรียนไอเด็กหัวจู นี่แน่ เละ เลื่อยมาเลยเนี่ยรำคาญแล้ว
Watch it! Another big guy!
What the hell's it doing to those drones?
Not making it friendlier, that's for sure.
โอ้ยมันเหมือนอัปเกรดได้ปะวะ
Here you go! Got a drone! Shit, they're tough! He's made them harder to kill!
Then take him out first! Beautiful thing!
อ่ะ
There we go.
Catch!
เละโอ้โห โอ้โห กี่ดอกวะเนี่ย
That did it! Now let's finish this!
มามามาเข้ามาเข้ามา
Back in your nest!
Crawling's not gonna help.
นี่เลื่อยเลย <laughs> เละ
All right, we're done. Let's just... Oh, man. Let's head down that tunnel.
โอเคปะเดี๋ยวเรามุ่งไปทางอุโมงค์นะ
All this time, the locusts weren't dead, they were cocooned.
ไอ้เคสบอกว่าตลอดเวลามานี้
Transformed.
Evil butterflies?
พวกโลคัสไม่ได้หายไปไหนนะ
I don't know. Let me know when you come up with a better explanation.
แต่แปลงสภาพอยู่ในรังดักแด้นั่นเองมีปืน drop shot ด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เคยได้ใช้สักทีหรือว่ามันใช้ยากหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราลงไปแล้วกัน กระสุนไม่มี <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวไปหากระสุนข้างหน้าก็ได้ ทีบ
Hey, watch it. It's another one.
ตัวอะไรอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน ไอเด็กหัวจูเดี๋ยวก่อน <laughs> ตบเกียนเลย โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนคันโยกอันนี้มานะ มาตั้งรอเลย
Juvie!
<laughs> อ้าว
So are Juvies locusts?
I don't think so. You've seen the pods. They're part us.
เออ ไม่มาเว้ยไอเด็กหัวจู โถป๊อตเดโถป๊อตแหกป๊อตป๊อตป๊อตอะ โหเจอหลังดักแด้เต็มเลย
All right, let's be careful in here.
โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้กันก่อนนะ ข้างในมีอะไรหรือเปล่า มี Hammer Burst นะ มี Hammer Burst อย่างเดียวนะ อ๋อ อุ้ย มี Boom Shot ด้วย แต่ไม่มีกระสุนให้เลย งั้นใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน
Oh, look what I found.
ปะลงไปด้านล่างปะ
How the hell did he get down here?
Looks like an outer wild scavenger, maybe.
Well, at least he took a few of them with him.
เจอ ศพคนเก็บขยะอยู่ในเหมืองนะเนี่ย
Shit, more than a few.
โอ้โห น่าจะโดนพวกไอเด็กหัวจูตบเกรียนนะ <laughs> โดนพวกเด็กหัวจูทำร้ายนะ อ้าว อันนี้ไม่ อ้าว อันนี้มันไปไม่ได้นะ เดี๋ยวไปทางด้านนี้แล้วกัน เฮ้ย
Okay, this might be a problem.
หน่อยมึง นี่แน่
Move it down.
นี่แน่ไอ้พาวเซอร์ <laughs> ตายเลยนะ
One dead juvie.
นี่มอร์เชอร์
Well, on the bright side, every juvie we kill is one less drone to worry about later.
เรียบร้อย
You know what? That actually helps.
โอเคปะอ๋อกระสุนอยู่นี่ โอเค เก็บให้หมด ไป ลุย
Huh, look at that. Another stockpile.
โอ้ย
Load up.
อาวุธของพวกโลคัสเต็มเลย Hammer Burst Botox โอ้ มีท็อกโบด้วยนะ
Heads up! We got company!
โอ้มี sniper อยู่ด้านบนด้วย
Watch it! Sniper! Back in your nest! Got a drone!
โอ้ยไม่โดนเว้ย
Swipe one drone!
โอ้ sniper
Snipers, take cover! Next!
มาต้องโอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยธนูหัวถอกนี่แน่ ปั่นให้แข็งก่อนครับ นี่แน่ปั่นให้แข็งก่อนนั่นแหละเรียบร้อย
Back in your hole! Hey, get out of the way! That's it! We're clear.
โอเคถ้าไอ้ธนูตัวนี้ถ้าใช้มากๆมันจะทำให้เราฟ้าเหลืองได้นะ <laughs> โอเคไปไม่ได้นะมีบัสคิวด้วยว่ะ
Put this to good use.
ยืมใช้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ อ๋อเก็บปืนให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็บังคับหุ่นตัวนี้ไปนะ <laughs> บัสคิว
Always wanted to drive one of these.
โอเคไปเดี๋ยวเราขับหุ่นตัวนี้นะ ชาร์จเหรอกด spacebar ค้างไว้นะ เป็นการใช้ชาร์จนั่นเอง
Pipe's clear! Coming through!
โอ้โห ไอเด็กหัวจูเต็มเลย ไอ้ นี่แน่ ปั่นปั่นปั่น ตูม
Man, that felt good! Back in your pot!
เอ้ยนี่แน่ชน <laughs> เละ ชนชน ชนชนเละ เออ โอ้ย <laughs> นี่แน่ตบเกียนตบเกียน
Get behind me! I'll deal with this!
มาพุ่งชนเลยแล้วกันเอ้ย อ้าวเครื่องพังอีก
Well,
โอ้โถ
good news is they're dead. The bad news, I kind of wrecked the loader.
ใครมีประกันฉันไม่
Let's just move on, shall we?
จ่ายนะ เครื่องมันพังเองนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันต่อทางด้านนี้นะ โอ้ยเปลือก โอ้ย ออสเมียม แร่ออสเมียมเต็มเลย
Just had a thought. How the hell is that ore transporter going to get us back up?
Why? Because it's currently on fire?
Let's destroy that bridge when we come to it, okay? Let's go.
โอ้ยรังดักแด้เต็มเลย นี่ต้องมุดใช่ไหมเนี่ย
Under here.
โอเคฮะ มุดเข้าไป โอ้โห โอ้โห กลับบ้านดีกว่า กลับไม่ได้นะ กลับไม่ได้ต้องไปช่วยพ่อนะ
Wait, you hear that? Is that...
Yeah,
ได้ยิน เสียงวิทยุของมา
Dad's radio.
คัสนะ
He must be heading right toward him.
น่าจะมาถูกทางแล้วแหละ เอาเก็บ โอ้โครงกระดูก <laughs> มีปืนแลนเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วย
Hey, guys, I see it.
อ๋อและตอนนี้ก็มาอยู่ที่ รัง น่าจะเป็นรังใหญ่แล้วแหละ
All right, check the pods for my dad. He's gonna be in one of the newer ones. Hurry. Snatcher! All right.
เฮ้ย
Time for some goddamn payback.
Watch it! It's firing!
อุ๊ย
Watch its quills!
เฮ้ย เดว เอา
I got you! Snatcher got him!
โอ้ย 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 เคส
Get me up.
Is that shit?
เอา อุ๊ย
Ah, damn it.
นี่แน่ บึมไป นี่แน่ บึมไป นี่แน่ นี่แน่ มา
The Snatcher grabbed him!
Oh, thank you. But I really need a rinse.
Oh, yeah.
นี่แน่ เรียบร้อย เละ
So which of the pods did we search for Marcus?
I don't know. Just start looking.
โอเค เดี๋ยวเราสำรวจหา
None of these look recent enough.
มาคัสนะว่าอยู่ ตรงไหนนะ
We need a newer one.
มันอยู่ตรงไหนอะ โอเค มาทางด้านนี้นะครับ
Del, Kate, over here.
โอ้ย โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่า มาคัสอยู่ไหนอะ ทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เปล่าวะ ที่มันดูใหม่ๆหน่อยนะ
That pod looks new.
เออ น่าจะใช่แล้ว อ๋อ อุ้ย เจอแล้ว มาคัส
Oh, God.
พ่อ ยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
Dad.
พ่อ ฟื้นดิ
Come on, Dad. Dad!
พ่อ
Dad! Damn it! Come on.
โถ พ่อ
Come on! Come on! God damn it!
โถ
Hey, damn it! Get up!
JD,
Dad!
stop.
Get up! Come on, Dad, get up!
JD!
Come on!
JD, stop!
เวรกรรม มาคัสไม่ฟื้น แล้วนะ
You gotta let him go.
เออ พ่อตายแล้ว เออ กูจะได้เอาที่ดินผืนนี้ของพ่อครับไปทำเป็นซ่อง สนุกแหละกู อ้าว
Help me get his armor off!
เอาโหฟื้นทำไมอะโหพ่อหลับต่อไป โหฟื้นทำไมเรา โอ้ คนกำลังดีใจเลย
You're okay, Dad.
โอเค สุดท้ายมาคัสก็รอดอยู่
We got you.
ก็รอดออกมานะ
Wow. You smell bad.
Oh. James. In that pod.
ไอ้มาคัสเขาบอกว่าในรังดักแด้มันเป็นเหมือนเครือข่ายนะ
I was in their network. Network?
ไอ้ทุกรังในเนี้ยมันเชื่อมต่อกันหมด
What network? This
มาคัสเขารู้สึกถึง คนอื่นๆได้ทุกคน
is a whole goddamn hive. It's all connected. All the people they've podded. I could feel them.
ไอ้พวกโลคัสมันไม่หายไป
The Locusts never died, James.
ไหนนะ มันยังไม่ตายนั่นเอง
Yeah, we figured that out.
Kate.
มาคัสเขาก็บอกกับเคสนะ
Your mother.
ว่าแม่ยังไม่ตายนะ
What about my mother?
Yeah.
และก็ไม่ได้ถูกใส่ในรังดักแด้เหมือนกับคน
She's alive.
อื่น
And she's not being treated like the others.
ซึ่งจะอยู่ในสถานที่ฝังศพอีกแห่งหนึ่งไม่
Not potted.
Where is she?
ไกลจากนี่นะครับ
Another grub burial site.
ส่วนคนใน หมู่บ้านของเคสที่ถูก จับไปเนี่ย
It's not far.
Take me there.
มาคัสรู้สึกได้นะว่าพวกเขาไม่รอดกันนะครับ
Wait. Your people from the village. I felt them too. For a while. They didn't make it.
Oh, damn it. Oscar. Kate.
ลุงออสการ์ก็ไม่น่ารอดแล้วแหละ
Warning our friends isn't gonna help my mom.
All right. What's the plan to get topside?
You're not gonna like it.
อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ